วันนี้ฝน ตกเป็นวันที่สามแล้วมั้งเนี่ย <laughs> จะหมดหน้าฝนละแต่ฝนก็ยังตกอยู่ ทั้งหมดเราก็แต่งเอาไม่ได้ แต่งเอาได้บ้าง เราเกิดมาในโลกนะมัน หลายๆอย่างเหลือเกิน อยากจะให้ได้อย่างใจเราทุกอย่าง มันก็ เป็นไปไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย ไม่ใช่เป็นไปได้ยากเป็นไปไม่ได้ น้อยนักที่จะถูกใจของเรา จริง เป็นฆราวาสญาติโยมก็ปรารถนาอีกอย่างหนึ่งเป็นพระปรารถนาอีกอย่างหนึ่ง เป็นข้าราชการเป็นพ่อค้า แต่ละคนมีความปรารถนา ถึงจะต้องการปรารถนาความสุขเหมือนกัน แต่ว่า ในสิ่งที่ต้องการนั้นมันก็แปลกแตกต่างกันไปอีก ในสาขาย่อยว่างั้นเถอะ เพราะนั้น พระที่จะบวชในพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะเข้ามาบวช ตกลงว่าจะเข้ามาบวชญาติพี่น้องพ่อแม่ มอบหมายที่จะเข้ามาบวช เป็นพระเป็นเณร อย่าง บัณฑิตสัมมาเนรสุมาณะสัมมาเนร สังจิตจะสัมมาเนร สัมมาเนรที่เขาบวชล้วนแล้วแต่เป็นลูกเศรษฐีทั้งนั้น ลูกชายคนเดียวอีกต่างหาก แต่ก่อนที่จะเข้ามาบวชพระสารีบุตรท่านก็ถามนะสมณเณร บวชเข้ามาแล้วเนี่ยเป็น ต้องอยู่คนเดียวนะ ปรารถนา จะให้ได้อย่างใจทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะการครองชีพ เพราะเราเป็นนักบวช เราเลี้ยงชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่น เขาให้อย่างไรเราก็ต้องทานอย่างนั้นเราก็ต้องฉันอย่างนั้นเราก็ต้องรับอย่างนั้น อย่าให้ได้อย่างใจเราทุกอย่าง มันไม่ได้ เพราะไม่ใช่เราหาเอง เราเลี้ยงชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่น แล้วก็ควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายอีก ไม่ใช่เขาให้อันหนึ่งตัวเองต้องการอันหนึ่งเขาให้อันหนึ่งต้องการอันหนึ่ง ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อาหารตามสั่งลักษณะอย่างนั้นอ่ะ ปรารถนาของเย็น อาจจะได้ของร้อน อยากจะกินน้ำแข็งเนี่ยเขาอาจจะเอาน้ำต้มมาให้เหมือนกันลักษณะอย่างนั้นอ่ะ ต้องการน้ำต้มเขาก็เอาน้ำแข็งมาให้ลักษณะอย่างนั้น ต้องการเปรี้ยว ได้จืด ต้องการจืดได้เค็มลักษณะอย่างนั้น คือไม่ได้อย่างใจ คือเป็นผู้ขอ เดินไปตามตระกูลต่างๆเดินบิณฑบาตตามตระกูลต่างๆเดินไปแล้วก็เขาก็ใส่ให้ยังไงก็รับอย่างนั้น เราจะไปเรียกร้องว่าอาหารในต้องการอาหารในดีอาหารในไม่ดีอาหารในถูกกับโรคอาหารในไม่ถูกกับโรค อาหารในทานได้อาหารในทานไม่ได้ พูดอย่างนั้นไม่ได้ เขาให้อย่างไรต้องรับอย่างนั้น อันนี้คือการเป็นอยู่ของสมณะของพระ แล้วก็การเป็นอยู่ ก็อยู่ตามลำพังนอนองค์เดียว ใช้ผ้า ที่เขาถวายมา ตามมีตามเกิด เราจะไป เลือกสรรอยู่ในตลาดไม่ได้ ถ้าหากว่าเธอ เสียสละอย่างนี้ได้ เธอทำตัวอย่างนี้ได้ เธอก็จะบวชได้แต่ถ้าหากว่าเธอทำตัวอย่างนี้ไม่ได้ เธอก็จะบวชไม่ได้เพราะชีวิตของพระเป็นอยู่อย่างนี้ อันนี้คือก่อนที่จะบวช ท่านพระสารีบุตรหรือพระเถระผู้ใหญ่ ท่านจะทำความเข้าใจอย่างนั้นเสียก่อน ก่อนที่จะให้บวช แต่ผู้ที่จะบวชท่านก็มีศรัทธาเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว มีศรัทธาแน่วแน่อยู่แล้ว มีความมุ่งมั่นอยู่แล้วบุญ ญาบารมีของท่านในอดีตชาติพร้อมอยู่แล้ว ท่านไม่แคร์ ยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงเข้ามาบวช พอเข้ามาบวชแล้วก็ ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ อย่างที่อุปัชฌาย์อาจารย์แนะนำสั่งสอน จากนั้นท่านก็ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล เป็นอริยบุคคล เป็นทอดๆอย่างพวกเราได้ศึกษาประวัติของท่านนั่นนะ ทั้งสาวกทั้งสาวิกา ทั้งสมณเณรทั้งพระภิกษุ ทั้งอุบาสกอุบาสิกาในยุคนั้นสมัยนั้น สรุปแล้วก็คือ กรรม เป็นมาตามบุญกรรมในอดีตชาติเป็นเครื่องเกื้อกูลหนุน ถ้าเราจะพูดในปัจจุบัน เราก็พูด ในเห็นในปัจจุบันแต่ตามไม่จริงมันเกี่ยวเนื่องมาจากอดีต เหมือนกับ พวกเราจะได้กินข้าวอย่างนี้ มันเป็นมาอย่างไง มันจึงเป็นข้าวเหนียว หรือเป็นข้าวสวยอยู่ในบาตรของเรา มันก็ต้องมีเหตุซะก่อนก่อนที่จะมีข้าวอย่างนี้เขาก็ต้องปักดำต้องทำไร่ทำนา มีพิธีกรรมจนมาถึงเป็นข้าวสุก อันนี้ก็เหมือนกัน ก่อนที่ท่านจะได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล เป็นอริยบุคคลไม่ใช่ว่าท่านจะได้ โดเดขึ้นมาก็ได้เป็นเอาเลยไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าสืบดูประวัติของแต่ละท่านแต่ละองค์แล้ว ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน ท่านสู้มาจนทนทุกข์ทรมานมามากต่อมาก อย่างพวกเราท่านทั้งหลายสู้อย่างทุกวันนี้นะ เราหวังอะไร หวังอนาคต ขอให้ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล เร็วที่สุด ให้ได้เป็นอริยบุคคล อย่างน้อยพระโสดาบัน เป็นอริยบุคคลขั้นต้น จะตัดหนทางย่นหนทางเข้าไม่ให้ไม่ให้เวียนว่ายตายเกิด แต่ถ้าว่า เรายังไม่ถึง ขั้นนั้น เรายังไม่แน่ อาจจะวกวนเวียนสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอน ถึงชาตินี้ก็เถอะถึงเราจะทำดีขนาดไหน สั่งสมบุญกุศลขนาดไหน แต่ความแปรเปลี่ยน กรรมที่การกระทำนั้น มันเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกสถานการณ์ อย่างที่นายพราน ที่ว่าผู้เมียได้สำเร็จพระโสดาบัน ตัวเองไปเกิดเป็น คนชนบทไปหาดักสัตว์กินอยู่ในป่า แต่ก่อนบุพกรรมของท่านเป็นยังไงผลที่สุดพระพุทธเจ้าก็ได้เห็นอุปนิสัย ไปเทศโปรด พ่อแม่ลูก ลูกชายเจ็ดลูกสะใภ้เจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ สิบห้าแม่สิบหกพ่อรวมแล้วเป็นสิบหกชีวิต ในอดีตชาติเป็นยังไง พระพุทธเจ้าท่านรู้แล้วอดีตชาติของพวกนี้เป็นยังไง ทำไมชาตินี้ท่านทั้งสิบหกคนจึงได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ในอดีตชาติ ในอดีตชาติที่แล้ว ท่านเป็นเศรษฐี เขาสร้าง พระบรมสารีริกธาตุของพระมหากัสสปะ พอเขาสร้างเจดีย์พระมหากัสสปะขึ้นมาเสร็จแล้ว เขาก็ประกาศหาเศรษฐีผู้ที่บรรจุ ถ้าว่าใคร ลงทุน บรรจุ เออให้แค่ว่าใครเป็น ผู้ มีทุนมากเสียสละมากจะให้คนนั้นเป็นคนบรรจุ เพราะคงจะเจดีย์บางส่วนก็คงจะยังไม่เสร็จนั่นนะ คงจะต้องปรับปรุงแก้ไขอีก เศรษฐีบ้านนอกก็เห็นว่าอืม เราก็มีเงินอยู่สิบโกด เราควรจะให้ไปโกดหนึ่งเพื่อจะได้เป็นหัวหน้า เพื่อจะได้เป็นหัวหน้าเศรษฐีคนนี้ก็เลยให้ไปโกดหนึ่ง คือสิบล้าน ทีนี้คนในเมืองเขาก็บอกว่าเห็นไหมเศรษฐีบ้านนอก เขาจึงมีความก้าวหน้าเขาอยากจะเป็นหัวหน้า เศรษฐีในเมืองของเราไม่รู้มีเท่าไหร่ มีแต่เก็บอย่างเดียวไม่รู้จักทำบุญเลย เศรษฐีในเมืองก็กลัวน้อยหน้าเลย ในเมื่อเศรษฐีบ้านนอกเขาให้ โกดหนึ่งแล้วสิบล้าน เศรษฐีในเมืองเขาก็เลยเอาถมเข้าไป สองโกด ยี่สิบล้าน เพื่อจะเป็นหัวหน้า บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระมหากัสสปะ พระพุทธเจ้ากัสสปะ เศรษฐีบ้านนอก เห็นอย่างนั้นอีก ให้ไปอีกสามล้าน ผลที่สุดไล่ไปไล่มาจนถึง เศรษฐีบ้านนอก ให้ไปจนถึงแปดล้าน เศรษฐีในเมืองให้จนถึงเก้าเก้าล้าน ให้จนถึงเก้าเก้าโกดเหมือนกัน เก้าโกดกับเก้าสิบล้านแล้วเหมือนกัน แต่นี่เศรษฐีบ้านนอกเงินมัดตระกูลมีอยู่ มีอยู่สิบโกดท่านเอง ทีนี้ก็ยอมแพ้บอกอืมถ้าเราเอาให้อีกโกดนี่ เศรษฐีนี่ก็เขาคงจะให้อีกสองขึ้นไปอีก เราคงสู้ไม่ไหวหมดเงินอย่าให้คนรู้แล้วว่าเราหมดเงินเหมือนกัน เอาละเรายอมแพ้ ก็เลยจ่ายไปแปดโกด เศรษฐีในเมืองเขาเก้าโกด เขาให้เก้าโกด ทีนี้ก็ เศรษฐีบ้านนอกเนี่ย เมื่อเป็นผู้ยอมแพ้แล้วบัดนี้หมดเงินแล้ว ไม่สู้ต่อไปแล้วเหมือนกันไม่ลงขันต่อไปแล้ว ก็เลยพาลูกพาเมีย พ่อแม่ เออ แล้วก็ลูกชายเจ็ดคนลูกสะใภ้เจ็ดคน รวมแล้วเป็นสิบหกคน เข้าไปมอบตัวเป็นทาสรับใช้เจดีย์ ขอมอบกายถวายชีวิตเป็นทาสรับใช้เจดีย์ของพระพุทธเจ้ากัสสปะ จนชีวิตจะหาไม่ จะดูแลปฏิบัติทุกอย่าง ทำความสะอาดทุกอย่างเป็นทาสรับใช้พระเจดีย์ของพระพุทธเจ้ากัสสปะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประชาชนทั้งหลายเขาเห็นว่าเออ หาได้ยาก เป็นผู้เสียสละแล้วยังเป็นผู้เสียสละกระทั่ง ชีวิตจิตใจด้วย ที่จะยอมเสียสละเป็นทาสรับใช้พระเจดีย์ เนี่ยคนอย่างนี้หาได้ยากเอ้า คนอย่างนี้นะควรเป็นหัวหน้า เขาก็เลยยกเศรษฐีบ้านนอกให้เป็นหัวหน้าอีกทั้งที่เศรษฐีในเมืองให้ทุนมากกว่านะ แต่ว่าอันนี้ทั้งกายทั้งทั้งเงินด้วย เออทั้งกายทั้งใจด้วยว่างั้นเถอะ ทุกอย่างมอบกายถวายชีวิตต่อพระเจดีย์ เขาก็เลยยกให้เศรษฐีบ้านนอก เป็นผู้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากนั้นท่านก็ดูแลปฏิบัติ ทุกอย่างในพระเจดีย์ของพระพุทธเจ้ากัสสปะ พอตายจากชาตินั้น ตายจากชาตินั้นขึ้นไปไปอยู่บนสวรรค์นะ เพราะอานิสงส์ดูแลพุทธ เจดีย์ พอลงมาเกิด ผู้เมียนะไปไปเกิดเป็นลูกเศรษฐี แต่ผู้ผัวเนี่ยไปพลัดไปยังไงไปพลัดหลงไปยังไงไปเกิดเป็นลูกนายพรานอยู่บ้านนอกนะ แน่มันเป็นอย่างนั้นไปอีกเด้กรรมมัน ใครมองไม่เห็นไอ้ตูทางหลังมันเป็นยังไง เออพอไปเกิดเป็นนายพรานเสร็จแล้วก็ พอเป็นหนุ่มขึ้นมาก็บรรทุกพวกเนื้อพวกสัตว์เอามาขายในเมือง พอมาเห็น แทนนี้ลูกเศรษฐีเนี่ยอยู่ในเมือง ไปเห็น ชายหนุ่มคนนี้ก็ <laughs> คงจะปิ้งเหมือนกันเถอะ เออ <laughs> ก็เลยวิ่งตามหาอุบายตามพวก หนุ่มคนนี้ไป เพราะมันอดีตชาติ จากนั้นก็เลย ต่อมาก็ไปอยู่ในชนบทได้ลูกถึง พวกลูกทั้งหลายแล้วก็ไปเกิดกับตาแก่อีกเหมือนกันนะไอ้พวกที่ดูแลปฏิบัติพระเจดีย์พุทธเจ้ากัสสปะ คนหนึ่งแต่ผู้หญิงคนนี้นะเด็กเด็กสาวคนนี้นะที่เป็นลูกเศรษฐีเนี่ยนะ ได้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าอยู่ในเมืองในกรุงสาวัตถีเนี่ยอยู่ในเมืองนะ ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ทีนี้ไปอยู่กับพราน พรานป่า สามีเป็นพราน หายิงสัตว์เลี้ยงชีพอันนี้พระโสดาบัน พระโสดาบันมีศีลห้า โดยอัตโนมัติที่ไม่ได้รับศีลเหมือนกันแต่ ไม่ได้รับศีลแต่เป็นศีลอัตโนมัติคือศีลพระโสดาบัน ทีนี้ไปอยู่กับพรานจะทำยังไง เวลาผัวจะไปป่า ต้องการสัตราอาวุธที่จะไปดักสัตว์ที่จะไปยิงสัตว์ ผู้ผัวก็บอกเมียเออเอา หน้าไม้มาให้หน่อยสิ แต่นี้จะทำยังไงในฐานะที่เราเป็น เมียเขาเป็น แม่บ้านเขาจะขัดขืนก็ไม่ได้ ไปหยิบหน้าเอาให้เอาให้ เออในใจพระโสดาบันท่านบอกว่าที่ข้าเอาให้นี่นะข้าไม่ให้แกเอาไปยิงสัตว์นะ ข้าเอาให้แกเท่านั้น ในใจ นี่แหละ อันนี้คือเป็นกุศโลบายน่าคิดอีกเหมือนกันนะ คล้ายๆกับว่าใจของท่านไม่มีเลยที่จะให้เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย แต่ว่า ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าขอมา ท่านก็ให้ด้วยความจำเป็นจำใจข้าไม่ได้ให้แก่เอาไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ ข้าเอาให้แก่ด้วยความ ที่ว่าเธอเป็นเจ้านายเหนือหัว ลักษณะอย่างนั้นน่ะ แต่นี้ผู้ผัวก็ไป ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตามที่นั้นน่ะ แต่เมียไม่ยินดี อันนี้ก็คือพระในยุคสมัยนั้นท่านก็ถามพระพุทธเจ้าเหมือนกันว่า ทำไมนาง เป็นพระโสดาบันแล้วทำไมจึงเอาจัตราอาวุธให้สามี มันจะไม่เป็นบาปเหรอ พระพุทธเจ้าบอกว่า ในเมื่อมือไม่มีแผล ถึงจะจับยาพิษยาพิษก็เข้า ไม่สู่เข้าสู่มือนั้นไม่ได้ เพราะมือนั้นไม่มีแผล ถ้ามือมีแผลแล้วก็นั่นแหละ อันนี้ก็คือท่านมีกิเลสอยู่ มันก็เข้าได้แต่นี่ถ้าหากว่าไม่มีกิเลส มันเข้าไม่ได้ความชั่วเข้าไม่ได้ นี่แหละ จากนั้นมาก็พระพุทธองค์เห็นอุปนิสัยพ่อแม่ลูก เต็มที่แล้วพระพุทธองค์ก็ ไปบินไปองค์เดียวเลย ไปอยู่ในป่า ไปเห็นก็ไปเห็นแล้ว แล้วคือพวกบ่วงเนี่ยที่ดักสัตว์เนี่ย พระพุทธองค์เดินไปก็ไปปลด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 ไป พอปลดไปก็ไปนั่งอยู่นู่นสุดท้ายนะ นายพราน ที่ไปดักสัตว์เอ้ามันใครมา ปลด บ่วงของเราเนี่ยวะไม่เห็นสัตว์ถูกสักตัวเนี่ยว่าวันนี้มัน เดินไปเดินไปไปเห็นพระพุทธเจ้านั่งอยู่โอ้สมณะ หัวโล้นนี่เองมาทำกับข้าเนี่ยทำกับข้าได้อย่างนี้ยังไงพอว่าเดี๋ยวก็โมโหจัดนะ โกงธนูขึ้นไปก็จะยิงเลยงั้นเถอะ ยิงพระพุทธเจ้า แต่ปล่อยลูกศรไม่ออกพระพุทธเจ้าใช้อิทธิฤทธิ์เหมือนกันเถอะ ถ้าเป็นอย่างเราเนี่ยก็คงจะทะลุแล้วพุงทะลุว่างั้นเถอะ แต่นี่ นายพรานโกงธนูขึ้นไปปล่อยสายธนูไม่ออก ปล่อยลูกธนูไม่ออก แต่เอาลงก็ไม่ได้เอาขึ้นก็ไม่ได้เลยโดยอิทธิฤทธิ์ของพระพุทธเจ้า ท่านก็โกงอยู่อย่างนั้นเลยทีนี้ โกงธนูอยู่อย่างนั้น เหนื่อยก็เหนื่อยเอาลงก็ไม่ได้เพราะอิทธิฤทธิ์พระพุทธเจ้าไม่เอาลงเอาลงไม่ได้ ทีนี้แม่ก็เลยถามเอ้ย ลูกพ่อสู้เจ้าไปสายแล้วไม่เห็นมาคงจะมีอะไรมั่งก็พอไปไปในป่าอาจจะมีเสือมีงูมีอะไรก็ได้ใช่ไหม ไปดูซิตามดูซิพ่อสู้เจ้าไปสายไหนไหม ลูกชายก็ไปอีกเจ็ดคน เดินเดินเดินตามไปแถวแนวไป พอไปเห็นพ่อกำลังโก่งธนูอยู่ น้ำลายไหลแล้วเหนื่อยอย่างนั้นเด้อ แต่ปล่อยธนูไม่ออก พวกนี้ก็โอ้สมณะนี่แหละที่ทำให้พ่อ พ่อของเรากำลังจะยิงอยู่เนี่ย พวกลูกชายกำลังไวสกันใช่ไหมยกธนูขึ้นมาจะยิงพระพุทธเจ้าอยู่ ปล่อยธนูไม่ออกอีกวันไหน เออเป็นแปดคนทั้งพ่อวันไหน ที่แม่กับลูกสะใภ้เอ๊ะทำไม ลูกชายกับพ่อทำไมไม่เห็นมามีอะไรวะ ไปพวกเราไปตามดู พอพวกพอแม่ไปเห็นเห็นพระพุทธเจ้านั่ง พวกนี้กำลัง เล็งธนูไปใส่อยู่งั้นแต่เอาธนูยิงไปใส่จะยิงไปใส่ ผู้แม่ไปเห็นนั่นโอ้ยพวกท่านทั้งหลายทำอย่างนี้ได้ยังไง อันนั้นพ่อของข้าชูเจ้าจะไปยิงได้ยังไงหยุด พอว่าท่านนะโอ้โหเรา ไม่รู้ว่านี่คือพ่อตาของเรานะอันนี้โอ้ไม่ใช่รู้เราไม่รู้อันนี้อันนี้คือตาคุณตาของเรานะ ก็เลยสำนึกผิดได้ลดธนูทันทีเลยไง พอลดธนูเสร็จแล้ว พอแม่เป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ย เออ เขา นั่งคุกเข่า คานเข้าไปกราบเลยว่างั้นเถอะขอโทษขออภัยพระพุทธองค์ก็เลยเทศให้ฟัง พอเทศให้ฟังก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันทั้งหมด แม่ก็ได้เป็นพระโสดาบันอยู่แล้วมีแต่พ่อได้สำเร็จลูกชายได้สำเร็จลูกสะใภ้ได้สำเร็จพระโสดาบันทั้งหมดพร้อมกันนะ ถ้าจะว่าไปแล้ว บุพกรรมเก่าของท่านในอดีต ท่านเป็นผู้รับใช้ ในพระเจดีย์ของพระพุทธเจ้ากัสสปะ สร้างสั่งสมบุญกุศลมหาศาล แต่ถ้าว่าการเกิดพลิกล็อก นี่แหละว่ากรรมตัวนี้แหละน่ากลัวทีเดียว ถึงใครจะทำกรรมสิ่งไหนไว้ก็ตามถ้าหากว่ายังไม่ได้สำเร็จพระโสดาบันขึ้นมา พร้อมที่จะ แปรเปลี่ยนไปได้ทุกอย่าง แต่ทำไมนางที่เป็นพัญญา ท่านเป็นพระโสดาบันแล้วทำไมจึง ได้เป็นได้ไปเป็น เ, เมียของนายพราน แต่ถึงยังไงก็ตามถ้าท่านเป็นพระโสดาบัน โสดาบันแล้วนะในชาตินี้นะ ท่านก็ไม่ทำความชั่วถึงยังไงท่านก็ต้องไปสู่สวรรค์ของท่านวันยังค่ำนางคนนั้นนะ แต่นี่กรรมของสามีหรือลูกเพิ่งมาได้ทีหลัง เนี่ยได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นอริยะบุคคลขั้นต้น เพราะนั้น พวกเราสั่งสมบารมี ทุกวี่ทุกวัน เดินโยกมนั่งสมาธิภาวนา ไม่รู้ยุงไม่รู้ลิ้ไม่รู้ลิ้น <laughs> กัดกินเราอยู่ในป่าดงพงไพ่ ก็เพื่อปรารถนาความสุขทางด้านจิตใจ ให้ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลต่อไปในอนาคตถ้าเป็นไปได้ ถ้าว่ามีความหมั่นขยันอดทน ก็พยายามทำให้ภพนี้ชาตินี้ให้ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล ได้ ถ้าหากว่าเรามีความมุ่งมั่นจริงๆมีความพยายามในจิตในใจไม่เหลือวิสัยที่พระพุทธเจ้าท่าน บอกตรัสเอาไว้แล้ว แต่ถ้าว่าพวกเราประมาท ก็อย่างที่เล่านิทานเมื่อวานนี่นะ ถึงจะพระอินทร์จะมาทำนายว่าท่านจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ว่าตัวเองเกิดความประมาทไม่ได้สนใจไม่ได้ปรับปรุงแก้ไข มันก็อย่างนั้นน่ะ เหมือนกับนักกีฬา ถ้าไปหาโหรหมอโหร หมอทายทำนายทายทักดีๆทีมของท่านจะชนะ แต่หย่อนในการซ้อมหย่อนในการดูแล หย่อนในการปรับปรุงแก้ไข และจะชนะเขาได้ยังไง นักมวยก็เหมือนกัน คุณนี่แหละจะเป็นฝ่ายชนะแน่ละคราวนี้ หมอโหรชั้นเอกทำนายแล้ว แต่ตัวเองไม่สนใจตัวเองปล่อยปละละเลยไม่ได้สนใจ มันก็แพ้วันยังค่ำนั่น เหมือนเราจะสอบได้ เราจะสอบได้แน่ๆโหรหมอดูเขาดูแล้ว ดวงเฮงจริงๆได้จริงๆแต่เราขี้เกียจ ไม่ได้สนใจถึงจะได้ก็ได้คะแนนแบบไม่ดีเผลอๆตกอีกต่างหาก เพราะเหตุไร เพราะประมาท ไม่เตรียมพร้อม อันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าว่าพวกเรา เตรียมพร้อมถึงจะจะไม่ชนะ แต่พวกเราเตรียมพร้อม อาจจะเป็นฝ่ายชนะได้ อันนี้ก็เหมือนกันการปฏิบัติจิตตภาวนาของพวกเรา ท่านทั้งหลาย ถ้าว่าพวกเรามีความหมั่นขยัน พยายามเร่งความภาคความเพียรขึ้น ความสำเร็จ มีโอกาส อย่างที่พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ท่านพาประพฤติปฏิบัติมามีโอกาส ไม่ครั้งใดก็ต้องครั้งหนึ่งอย่างน้อยก็ ยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นมันไม่อยู่กับที่ละถ้าเรามีความพยายามมีความมุ่งมั่นอยู่ เนี่ยวันนี้ได้พูดเกี่ยวกับ การเกิดมาการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ทั้งที่สั่งสมบุญกุศล ไว้ในพระพุทธศาสนาของพุทธเจ้ากัสสปะ เกิดมาภพนี้ชาตินี้ยังแปรเปลี่ยนเป็นถึงนายพรานได้ เพราะนั้นชีวิตถ้าหากว่ายังไม่ถึงขั้นพระโสดาบันเมื่อไหร่ ชีวิตของพวกเรายังไม่แน่นอนพร้อมที่จะผันแปร ไปลงต่ำได้ ง่ายๆเหมือนกันเพราะนั้นอย่าประมาท ควรสั่งควรสั่งสมบุญกุศลเอาไว้แต่ถึงยังไงก็ไม่เสียหาย ที่ท่านได้เป็นทาสรับใช้พระพุทธเจ้ากัสสปะ รางวัลอันมหาศาลก็คือท่านได้สำเร็จพระโสดาบัน แต่ว่าบาปกรรมที่ท่านได้ทำมานั้นท่านไม่ได้พูดเอาไว้ว่าท่านได้ทำกรรมเอาอันไหนไว้ในอดีตท่านจึงได้ไปเป็นนายพราน อยู่ในป่าอย่างนั้นก็คงจะมีบาปกรรม บางอย่างที่จะผันแปร ดวงวิญญาณของท่านให้ไปตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น แต่ท่านยังมีกรรมดีนะพระพุทธเจ้ายัง ไปโปรดได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล แต่ป่านนี้ท่านคงจะได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลนะ พวกเราก็นำ เอาตัวอย่างมาพูดสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางที่จะได้ปรับปรุง แก้ไขกายวาจาใจของเราให้เป็น บุคคลที่ดีขึ้น เป็นอริยบุคคล ตามแนวแถวท่านที่ ได้สำเร็จมานะ ต่อนนี้ไปรับพร